ก็ขอสวัสดีนะครับวันนี้ก็พักเหนื่อยพักงานกันนิดหน่อยก็เอาการเปลี่ยนจอ iPhone 5 แบบง่ายๆมาให้ดูนะครับ ก็ ค่อนข้างจะมีอะไรที่ เยอะแยะไปหมดไหนจะเป็นน็อตตัวข้างล่างนี้นะครับแล้วก็โฮมนี้นะครับ ถ้าใครที่เปลี่ยนมือใหม่ๆก็ จับวางให้เป็นที่แล้วกันนะครับจะให้มัน ไปรวมกัน เดี๋ยวจะจำไม่ได้นะครับว่าน็อตตัวไหนเป็นตัวไหนนะครับเราต้องมาอย่างนี้แหละนะครับทำให้ดู สำหรับคนที่ทำบ่อยๆแล้วก็ชินแล้วนะครับง่ายๆไม่ได้อะไรมากมาย โอเคครับ ด้านข้างนี้ก็จะเป็นน็อตที่จับโครงแผ่นสังกะสีตัวนี้ไว้นะครับก็แกะออก เราวางไว้ในที่ที่เรา ถนัดได้จำได้นะครับ จะมีน็อตอยู่ด้านข้างนะขันออก ดูให้ดีแต่ถ้าเครื่องไหนที่เคยโดนน้ำโดนอะไรมานะก็เคยเจอเหมือนกันครับขันออกลำบากมากเพราะว่าสนิมมันขึ้นในตัวน็อตไม่เป็นสนิมหรอกครับไอตัวแผ่นสังกะสีเนี่ย เป็นสนิมนะครับ อันนี้ก็จอนี้ก็เคยเปลี่ยนมาแล้ว ไม่เป็นไรนะครับเอาด้านบนหัวนี่ออก อันนี้ก็คือกล้องนะครับตัวบนหัวนี่ก็จะเป็นกล้องจะเป็นตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้า ครับ ก็ไม่มีอะไรครับเอาจอใหม่มาจอใหม่มาก็ ลอกออกนะครับตัวแดงๆนี่ร้านอื่นก็เปลี่ยนมาเขาไม่ลอกไม่เป็นไรแต่ผมลอกออกครับลอกออกเลยเพื่อมันจะได้บางลงไปอีกนะครับสำหรับพวกจอแกะนี่ออกให้หมด เสร็จแล้วเราก็มาวางกันนะครับวิธีการวางรู้สึกว่าน็อตมันก็จะมาไม่ครบวันนี้ต้องหาน็อตใส่หลายตัวเลยเหมือนกันนะครับ เคยเปลี่ยนจากร้านอื่นมาบางทีน็อตหาย น็อตบางตัวมันจะขันใส่กันไม่ได้นะครับของตัว iPhone ถึงบอกว่าถ้าท่านไหนที่เปลี่ยนใหม่ๆก็ เอาวางให้ดีนะครับอย่าให้หาย ตัวนี้ก็มาวางตรงตัวครอบตัวนี้ครับที่จะเป็นกล้องบนหัวนะครับตัวครอบกล้องแล้วก็ใส่กล้องลงไปแล้วก็จะมีรูตัวที่เป็น ไมค์ตัวบนหัวกับลำโพงที่มันจะเป็นรูเข้าไปในยางตัวนั้นนะครับเนี่ย นี่ก็คือลำโพงฝั่งลำโพงสนทนานะครับ ก็ดูมันจะมี2ขานะครับของ iPhone 5 iPhone 5s จะมี3ขา เดี๋ยวใส่ตัวครอบลงไปครับเพราะมันจะมีน็อตตัวยาวๆอยู่บนหัวนะครับตัวครอบตัวนี้ น็อตมันจะไม่เท่ากันครับของ iPhone จะทำงานออกมาแบบ ไม่เหมือนยี่ห้อผมใส่แผ่นตัวนี้เข้าไปเลย เพื่อจะทำการขันน็อต ไอตัวน็อตตัวยาวบนหัวนี้มันจะไป มันติดด้านข้าง เดี๋ยวผมจะ คือไอตัวจอที่ทำมาเขาจะมีขาไว้รับนะครับแผ่นสังกะสีนี่ก็จะวางลงไปแล้วเสริมติดด้านข้างนิดหนึ่งลงละ ขยับให้มันตรงครับมันจะเป็นที่ของมันเลยเป็นรูน็อตอยู่ โอเคครับหันทางหัวมาอย่างนี้ ขันน็อตตัวยาวนี้ให้ลงไปก่อนนะเพราะว่าน็อตตัวยาวนี่จะขันยึดลงไปกับตัวจอนะครับและจะมีน็อตอีกตัวหนึ่งตัวสั้นนี้นะครับน็อตตัวสั้นนี้ก็จะขันยึดไปกับในตัวแผ่นสังกะสีจะมีที่รับอยู่ นะครับเหลือน็อตตัวนี้ไม่มีเดี๋ยวไปหาใส่ที่หลังครับบนหัวนี่อีกตัวหนึ่ง โอเคครับใส่น็อตด้านข้างไปนะครับ เพื่อให้ตัวนี้มันแน่นนะครับต้องใส่นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ใส่ เวลาลงไป ประกอบเข้าไปหนึ่งยกขึ้นยกลงยกออกอะไรต่างๆนานา มันไม่ดีครับพวกนี้มันจะ ตัวแผ่นสังกะสีนี่จะไปโดน แพสวิกบ้างอะไรบ้างวุ่นวายหลายอย่างนะครับ การไอโฟนมันจะละเอียดนิดหนึ่งนะครับถ้าใครเปลี่ยนจอดูเหมือนง่าย แต่ก็จุกจิกหน่อยนะครับ โอเคนะครับมาใส่ข้างล่างกันคราวนี้ตรงนี้รู้สึกว่าตัวนี้โดนน้ำโดนอะไรมาตัวโฮมมันก็กับยางมันหลุดออกจากกันผมก็เลยวางอย่างนี้ครับวางลงอันทีละอัน แล้วตัวนี้วางทับลงไป ตัวนี้ ไอตอนแกะออกจากจอเก่าก็ระวังนะครับเดี๋ยวแพขาดจะได้เปลี่ยนปุ่มโฮมใหม่ยุ่งเสียตังค์อีกนะครับ มันจะมีกาติดอยู่ ก็ เหมือนหลายๆท่านวันนี้ก็เจอเด็กคนหนึ่งมาบอกไปเปลี่ยนจอมาโฮมกดไม่ได้ ผมบอกว่าแพมันขาดเขาเปลี่ยนจอเขาไม่ได้ดู แต่ตัวนี้มันจะมีกาวติดนะครับ โอเคนะครับมันก็มาขันเข้าไปตามปกติ <coughs> เสร็จแล้วก็ดูให้ดีนะครับวันนี้งานต่อไปผมจะดูก็คือน็อตเราต้องใส่ตัวไหนไม่มีเราก็ใส่ไปนะครับหามาใส่ ดูให้สวย โอเคนะครับมาถึงจุดนี้ก็คือตัวเครื่องนะครับแล้วก็เนี่ยเสียบลงไปเลยนะครับ เมื่อเราเสียบลงไปเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเมื่อเข้าที่แล้วนะครับเราจะต้อง มาใส่ตัวนี้ครับเนี่ย ตัวครอบไว้แล้วก็มีน็อตจับไว้เพราะว่าถ้าเราไม่ใส่เวลามันหลุดมือล่วงพวกนี้นะครับ ช็อกเก็ตจอบ้างช็อกเก็ต ตัว touch screen ก็หลุดมันก็จะต้อง ได้มาลื้อนะครับ ใส่ใหม่ เพราะของ iPhone ทำมาจะเป็นแพดัน แพกดลงไปแล้วก็มันจะดันขอบกันไว้ ก็เลยต้องเป็นแผ่นตัวนี้มาใส่น็อตครอบไว้นะครับ เมื่อครอบไว้แล้วก็จะแน่นดีนะครับตามปกติการทำงานไอโฟนพวกนี้ครับน็อตมันจะเล็กมากนะครับสังเกตดู ครับก็ใส่น็อตขันน็อตไว้แล้วก็จะมีอีกโซนหนึ่งก็คือทางแบตเตอรี่นะครับ มาลองเลยคราวนี้ นะครับ ยังไม่ได้ขันน็อตด้านล่างตูดนะครับตอนนี้ผมจะลองก่อนลองทุกอย่างลองกล้องลองอะไรต่างๆนานาเพื่อให้มันดีแล้วค่อย ขันน็อตตัวที่ด้านล่างนะครับไม่งั้น เที่ยวขันเข้าขันออกเดี๋ยวน็อตตัวนั้นก็พังอีกนะครับ โอเคครับอันนี้ก็มาฝากกันเล็กๆน้อยๆนะครับคลิปวิดีโอนี้วันนี้จบงานพักผ่อนแล้วครับสวัสดีครับผม ค่ำแล้วเหนื่อยแล้ว